สี่สองห้า Degree จึงจัดเคสที่ทุกคนชอบถามกันนะครับว่าใส่และถอดยังไงมาสอนกันในคลิปนี้ให้ดูครับ ไปดูกัน
Say my name. I just wanna feel you more. I try to reach out, book, but it's too complicated.
สวัสดีครับ ผม วี สี่สองห้า Degree ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงเนี้ยผมได้คำถามมาจากลูกค้านะครับ เขาสงสัยว่าเคสบางตัวเนี่ยเออเขาไม่มั่นใจในเรื่องของวิธีการใส่หรือถอดนะครับ ว่าต้องทำยังไงกันบ้าง ดังนั้นวันนี้นะครับ สี่สองห้า Degree จึงจัดเคสที่ทุกคนชอบถามกันนะครับ ว่าใส่และถอดยังไงมาสอนกันในคลิปนี้ให้ดูครับ ไปดูกันตัวแรกนะครับจะเป็น Air Jacket ครับผมตัวเนี้ยจะเป็นเคสที่มีขนาดค่อนข้างบางนะครับผมแล้วว่าขอบด้านข้างเนี่ยมันจะค่อนข้างฟิตกับตัวเครื่องเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการใส่กันครับ โอเค เรามาเริ่มที่ Air Jacket นะครับผมเคสตัวนี้ขอบจะค่อนข้างบางนะครับ หลายคนน่ะอาจจะไปใส่ด้วยการยัดแบบนี้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผิดนะครับ ไม่แนะนำเพราะว่ากล้อง iPhone ตอนนี้นะครับมันเป็น Sapphire ครับผมมันยังขูดหน้าจอของ iPhone อีกเครื่องยังได้เลยนะครับ ดังนั้นมาขูดเคสแบบนี้มันจะสร้างเส้นเป็นรอยที่ตัวเคสได้นะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ วิธีการใส่ที่ถูกนะครับที่เขาแนะนำมาคือใส่อย่างนี้ครับสวมเข้าไปด้านข้างนะครับ ขอบ Air Jacket อะครับจริงๆมันจะงุ้มขึ้นมานิดนึงนะครับมารับหน้าจอให้เราสอดให้มันอยู่ใต้ขอบตรงนั้นนะครับ แล้วก็เข้ามุมทีละฝั่งมุมล่างมุมบนอย่างนี้ ใส่ไปครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นมาเก็บมุมด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่มันจะเข้าล็อกดังกรึบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเหลือด้านข้างตรงนี้นะครับ เราก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วมันจะเหลือมุมสุดท้ายนะครับ ก็ดันกรึบแบบนี้นะครับผมจัดแต่งมุมอีกนิดนึงนะครับ ก็จะใส่ Air Jacket ได้สมบูรณ์นะครับ นี่แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับทีนี้มาดูวิธีการถอดกันบ้างครับ ก็คือวิธีการถอดเขาแนะนำให้ถอดจากด้านล่างนะครับผมก็ตรงเนี้ยจะมีมุมสองข้าง ให้เราบิดจากมุมก่อนนะครับ บิดออกมานะครับ แล้วก็บิดอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่บิดให้มันหลุดออกมาเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยกตัวเครื่องขึ้นนะครับปึ๊บปึ๊บยกค่อนข้างระวังนะครับ คือการถอดอย่าไปถอดจากด้านข้าง เพราะเส้นตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกแล้วมันค่อนข้างบางนะครับ จะได้เลี่ยงการแตกของตัวเคสได้ ให้ถอดจากด้านล่างนะครับผมประมาณนี้ครับวิธีการถอดใส่ Air Jacket ครับ ตัวต่อมานะครับคือ AMAZINGTHING รุ่น Minimal นะครับผมเคสตัวนี้นะครับหลายคนชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเคสที่มีขอบด้านข้างเป็นสีน้ำเงินนะครับ ใครใช้ Pacific Blue จะชอบนะครับ เป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะฟิตแล้วก็งุ้มรับกับตัวเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีถอดใส่กันครับสำหรับตัว AMAZINGTHING รุ่น Minimal นะครับผมตัวเนี้ยขอบข้างจะเป็นยางนะครับ การใส่ไม่ยากครับผมโดยเฉพาะพวกเคสยางเนี่ยเปิดกล่องมาจะใส่ยากหน่อยแต่ใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มเข้ารูปและใส่ถอดง่ายขึ้นนะครับในการใส่เหมือนเดิมครับอย่าไปขูดท่านี้ให้ใส่จากด้านข้างเข้าไปแบบนี้ครับผมนี่แล้วเราก็จัดขอบบนล่างให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ เข้ามุมตรงนี้เข้าไปเนี่ยพอเป็นยางมันจะง่ายแล้วนะครับแล้วก็ดันนะครับเก็บด้านสุดท้ายนะครับแล้วก็ยกนะครับหลังจากนั้นเราแต่งขอบครับแต่งทั้งสี่ด้านปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้อันนี้คือเรียบร้อยนะครับด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ครับผมอันนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้วิธีการถอดนะครับผมสำหรับพวกเคสยางด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแผ่นพลาสติกแข็งนะครับผมที่ทำให้การบิดบางทีมันจะยากคำแนะนำของเรานะครับเอานิ้วโป้งนะครับกดที่เลนส์กล้องแบบนี้แล้วบิดนะครับนี่ มันจะหลุดเลยนะครับทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะเอานิ้วโป้งกดนะครับแล้วเราเอามืออีกข้างนะครับ บิด นี่ มันก็จะหลุดนะครับพอมันหลุดข้างหนึ่งเนี่ยขั้นต่อๆไปเราก็ใช้บิดเอานะครับ บิดได้สองข้างแล้วก็ง่ายแล้วนะครับผมจุดสำคัญนะครับคือการบิดนะครับอย่าไป แงะแกะอะไรพวกนี้เน้นการบิดครับผมเนี่ยดูนะฮะบิดปุ๊บนี่ให้มันหลุดท่านี้นะครับเลยข้างหนึ่งเราก็บิดเอานิ้วปาดให้มันบิดหลุดออกมานะครับหลังจากนั้นก็จะง่ายครับผมนี่ ประมาณนี้ครับผมง่ายๆเลยนะครับเรียบร้อยครับและตัวต่อมานะครับคือ OtterBox Symmetry Clear ที่หลายคนคงถูกใจนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยถือว่าเป็นเคสตัวหนึ่งที่ถอดใส่ค่อนข้างยากนะครับผมนี่จะเป็นเคสใสนะครับและขอบด้านข้างออกมาเนี่ยเป็นยางแต่ว่ามันจะฟิตรับกับตัวเครื่องมากครับเดี๋ยวไปดูวิธีถอดใส่กันครับตัวต่อมานะครับคือ OtterBox Symmetry Clear ครับตัวนี้ถือว่าเป็นความท้าทายนะครับไม่ง่ายฮะตัวนี้ OtterBox นะครับขอบข้างของมันจะแข็งนะครับแล้วมันจะงุ้มเข้ามาค่อนข้างเยอะเป็นเคสที่ป้องกันได้ดีนะครับการใส่เหมือนกันครับเราใส่จากด้านข้างอย่าทำท่านี้นะเตือนรอบที่สามนะครับใส่จากด้านข้างเข้าไปก่อนทีนี้ OtterBox จะสังเกตว่ายางมันจะแข็งนะครับมันจะมันจะต้องงุ้มให้สังเกตตรงนี้ครับให้ดูว่าเครื่องของเราอะลงไปใต้ขอบด้านล่างหรือเปล่านะครับพยายามกดตัวเครื่องลงไปให้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วพยายามเอามือครับจับยางยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาให้ให้ตัวเครื่องท่านี้ครับมันต้องเข้าไปอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นดันตัวเครื่องเข้าไปอีกมุมหนึ่งครับผมนี่ครับผมนี่มันดันแล้วมันยกขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดขอบมันกดๆแล้วก็เอามือปัดปัดแต่งขอบหน่อยนะครับหลังจากนั้นจะเหลือด้านนี้ครับผมให้เราเอามือกดเข้าไปนะครับ นี่กดเข้าไปทั้งอันเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับตรงนี้จะเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นตัวเคสนะครับที่เพิ่งออกจากกล่องมันจะฟิตหน่อยแต่วิธีการก็จะเป็นแบบนี้ครับผมใส่จากด้านข้างนะครับกดเข้ามุมนะครับแล้วกดเข้ามุมอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะใส่ออกมาเรียบร้อยประมาณนี้ครับผม นะฮะโอเคในเรื่องของการถอดนะครับเคสตัวนี้ยังเป็นคอนเซปต์เดียวกันก็คือมันเป็นพลาสติกแข็งและยางมันค่อนข้างแข็งด้วยนะครับแต่หลักๆแล้วมันต้องเคลียร์กันตรงมุมก่อนนะครับผมแนะนำนะครับเอามือนะครับแตะเลนส์กล้องมันเป็น sapphire ไม่ต้องกังวลครับแล้วเราไปเช็ดรอยนิ้วมือออกนะครับเอามือกดอย่างนี้แล้วก็บิดนี่ให้มันหลุดท่านี้นะครับให้หลุดหลังจากนั้นเนี่ยก็บิดอีกข้างหนึ่งนะครับให้หลุดสองข้างหลังจากนั้นเราจะยกออกมาได้เรียบร้อยละนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ถอดออกไปได้เลยฮึบนี่ แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ OtterBox Symmetry Clear ฮะ และตัวต่อมานะครับคือ Case-Mate Tough Plus ครับผม หลายคนคงเคยใช้ตัวนี้นะครับแล้วรู้ว่าด้านหลังมันค่อนข้างแข็ง และขอบข้างนะครับแข็งแรงและป้องกันได้ดีมาก และทำให้ถอดใส่ได้ท้าทายมากด้วย เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการถอดใส่ครับ ตัวต่อมานะครับคือ Case-Mate Tough Plus ที่เป็นเคสที่ขอบข้างแข็งมากๆ แข็งมากนะครับ วิธีการยังเหมือนเดิมนะครับ ให้ใส่เข้าไปที่ด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ใส่ด้านข้างกดมุมให้มันเข้าไปก่อนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่มุมอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่มุมสุดท้ายปุ๊บแบบนี้ครับผมก็จะเรียบร้อย จริงๆการใส่ค่อนข้างจะไม่ยากนะครับสำหรับ Case-Mate Tough Plus จะถือว่าง่ายเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไร ทีนี้ในการถอดหลายคนจะเจอปัญหาแน่ๆว่า Tough Plus ขอบข้างมันแข็งแรงไงแล้วมันแข็งมากนะครับ บิดเนี่ยบางทีแบบมันจะบิดไม่ลงนะครับ มันถือว่าแข็งมาก อันนี้ใช้วิธีที่เราแนะนำไป ซึ่งผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะไอ้วิธีเอามือกดเลนส์กล้องอ่ะคนที่แนะนำผมจริงๆคือแบรนด์ Case-Mate ครับผมเขาเป็นคนบอกว่าให้แกะท่านี้เพราะแบรนด์ Case-Mate ส่วนใหญ่ชิ้นหลังอ่ะมันจะค่อนข้างแข็งนะครับเขามือกดเลนส์กล้องนะครับแล้วก็เอานิ้วบิดนี่ให้มันหลุดท่านี้นะครับแล้วก็บิดอีกตัวหนึ่งนะครับหลังจากนั้นหลุดด้านข้างเรียบร้อยนะครับง่ายๆถอดให้ดูอีกรอบนะฮะ ตัวเนี้ยวิธีการนี้สามารถใช้กับเคสของ Case-Mate ได้ทุกรุ่นนะครับเพราะเขาเว้นเลนส์กล้องไว้ค่อนข้างเยอะด้วยเอานิ้วกดนะครับบิดบิดนะครับนี่ ออกละง่ายๆเลยครับผมและตัวนี้นะครับคงเป็นตัวที่ถูกใจหลายๆท่านนะครับ Gear โฟร์ Crystal Palace นะครับรุ่น Iridescent กับรุ่นใสนะครับที่ถือว่าเป็นเคสตัวหนึ่งที่ใส่ถอดค่อนข้างยากนะครับผมและเป็นวาระแห่งชาติวันนี้นะครับ สี่สองห้า Degree จะมาสอนวิธีถอดใส่กันครับสำหรับ Gear โฟร์ Crystal Palace นะครับที่หลายคนอยากรู้กันนะครับว่าใส่ถอดยังไงนะครับตัวนี้เราเอาเป็นเคสใหม่เลยนะครับใช้กับตัว iPhone สิบสอง Pro สี Pacific Blue นะครับจะได้รู้ว่าใส่ถอดยังไง Gear โฟร์ Crystal Palace นะครับขอบด้านข้างเขาจะเป็นยางที่เรียกว่า Crystal Lex นะครับผมซึ่งกันกระแทกได้ดี แต่ว่ามันมีความหนึบนะครับดังนั้นในการใส่เนี่ยเราจะใช้วิธีแตกต่างจากตัวเคสอื่นๆนะครับคือไม่ได้ใส่จากด้านข้าง แต่ใส่จากด้านบนลงมานะครับโดยที่เรานี่ครับใส่เข้าไปก่อนเลย แล้วก็ใส่ขอบด้านข้างเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับนี่ เอาประมาณนี้ครับทรงประมาณนี้อย่างนี้ครึ่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้ครับคนส่วนใหญ่มักจะใส่และเจอแบบนี้ครับด้านบนมีช่องว่างเห็นไหมฮะช่องว่างตรงนี้ครับมันขึ้นไปไม่สุด แล้วพอมากดด้านล่างมันถึงกดไม่ลงนะครับซึ่งถูกต้องแล้วนะครับสิ่งที่เราควรจะทำคือดันตัว iPhone ขึ้นไปให้ชิดครับผม นี่ดันขึ้นไปคุณจะได้ยินเสียงอิดนะคือมันเบียดกับยางขึ้นไปนะครับซึ่งซึ่งดันได้นะครับดันเข้าไปให้ชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมมันควรจะชิดมากๆแล้วเดี๋ยวด้านล่างจะใส่สบายครับ ฮึบ ถ้าเกิดมันดันยากก็พยายามจับขอบให้มันช่วยดันขึ้นไปได้นะครับผมอ่ะแล้วถ้าถูกต้องเนี่ยตรงนี้มันควรจะชิดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมจะไม่มีช่องว่างนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเก็บด้านล่างกันต่อนะครับให้ไล่ขอบไปนะฮะไล่ขอบหลังจากนั้นก็จะเป็นชิ้นล่างนะครับขั้นแรกระวังก่อนว่ายางมันไปอยู่ด้านใต้หรือเปล่าเพราะเรามีกดพยายามจับยางออกมาอย่างนี้ก่อนจับชิ้นล่างครับให้มันเลยเลยตัว iPhone ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเรามาเก็บทีละมุมนะครับตรงนี้ฮะมุมครับเวลากดอ่ะพยายามเอาอีกนิ้วหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยฮะดึงดึงช่วยไว้แล้วเอาอีกมือหนึ่งกดลงไปนะครับประมาณอย่างนี้ ดึงดึงไว้นะครับแล้วก็กดลงนี่เห็นปะมันเหมือนง้างๆอ่ะช่วยช่วยช่วยง้างแล้วก็กดลงไปนะครับจะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฮะท่าเดียวกันครับไล่มาจากขอบนะฮะแล้วพอถึงตัวสุดท้ายนะครับเอานิ้วนะครับช่วยดึงดึงหน่อยนะครับ ดึงดึงปึ๊บ บางทีคุณจะเห็นว่ายางมันพับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นยางนะครับสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยคือเอานิ้วอ่ะงัดงัดออกมาครับผม นี่ เหมือนเป็นการแต่งขอบอะครับปึ๊บปึ๊บ ประมาณตรงนี้ นี่ครับแล้วหลังสุดท้ายเรามาแต่งขอบกันอีกนิดนึงนะครับผมแต่งขอบตรงนี้ทีนึงละด้านนี้มาแต่งอีกนิดนึงเอาให้สวยนะครับแล้วก็เอาให้เครื่องลงไปสุดนะครับพอมันลงไปตอนจบเนี่ยมันก็จะลงหมดประมาณอย่างนี้นะครับผม นี่โอเคเรียบร้อยนะครับด้านข้างเรียบร้อยนี่ด้านหน้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ด้านหลัง สวยงามครับผมซึ่งจัดว่าเป็นเคสที่ใส่ค่อนข้างยากนะครับผมแต่ว่าหลายคนอ่ะยอมใส่แบบนี้เพราะมันสวยขนาดนี้ดูสิครับตัว Iridescent เนี่ยครับมันถูกใจตรงนี้แหละครับแล้วก็กันกระแทกดีมากๆด้วยสำหรับเคสใสนะครับส่วนวิธีการถอดนะครับผมตัวนี้เราแนะนำเหมือนทุกตัวก็คือเอาเข้าที่เลนส์กล้องครับแล้วก็บิดนะครับการถอดมันจะไม่ยากนะครับนี่ ออกแล้วนะครับไปประมาณนี้ซึ่งจะบอกว่าความแน่นหนาของตัวเนี่ยพอใช้ใช้ไปมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับมันจะยืดหยุ่นรับกับตัว iPhone มากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวที่เราใช้มาพักหนึ่งแล้วนะครับครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ Crystal Palace Iridescent อันนี้เป็นตัวที่เราลองในรีวิวมาหลายครั้งแล้วนะครับมันจะใส่ง่ายขึ้นเดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูนะครับแต่ไม่ได้ใส่ง่ายขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าตัวยางเนี่ยเออมันก็จะแบบยืดหยุ่นเข้าไปได้ง่ายมากขึ้นนี่ใส่ข้างบนไปแล้วนะครับใส่วิธีเดียวกันกดเข้าไปที่ด้านข้างประมาณครึ่งหนึ่งทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็เอา iPhone เนี่ยกดดันขึ้นไปข้างบนนะครับดันให้สุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับดันให้สุดหลังจากนั้นก็คือมาเก็บด้านล่างนะครับนี่แต่งขอบแล้วก็เอานิ้วครับง้างๆหน่อย ง้างๆตัวเครื่องปึ๊บก็เข้าแล้วแล้วก็ง้างๆ นี่ประมาณนี้ปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่มันจะง่ายกว่าเห็นไหมคือมันจะมีขั้นตอนอยู่แต่ว่าในการเข้าของมุมด้านล่างเนี่ยมันจะรวดเร็วขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับ Gear โฟร์ Crystal Palace ครับ และตัวสุดท้ายนะครับคือ Pelican Ranger ครับผมตัวนี้เนี่ยจัดว่าเป็นเคสตัวหนึ่งที่ด้านหลังนะครับและด้านข้างค่อนข้างแข็งนะครับเพราะว่าเป็นเคสกันกระแทกป้องกันได้ดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างจริงๆ เจ้าตัว Pelican Ranger นะครับเขาเป็นตัวเดียวกับ Case-Mate Tough Plus นั่นแหละดังนั้นวิธีการมันทำคล้ายๆกันครับผมใส่เข้าไปในด้านข้างนะครับแล้วก็เก็บทีละมุมใส่ทีละมุมง่ายๆครับหลังจากนั้นก็จัดขอบจัดขอบนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยๆเลยนะครับและเคสมันค่อนข้างแข็ง body ตรงหลังก็แข็งข้างๆก็แข็งใช้นิ้วโป้งนะครับกดที่เลนส์บิดกึ๊บแล้วก็บิดอีกข้างหนึ่งหลุดแล้วนะครับเรียบร้อยง่ายๆนะครับผมทั้งสามรุ่นของ Pelican Ranger มันก็จะวิธีเดียวกันกับ Case-Mate Tough Plus ครับผม เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมจะสังเกตว่าเคสกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นพวกเคสกันกระแทกเลเวลสองเลเวลสามซึ่งถือว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับมันเลยมักจะเป็นกลุ่มที่ถอดใส่ตัวเคสเนี่ยค่อนข้างยากแต่มันเหมือนแลกมากับความสามารถในการป้องกันเพราะว่าการที่มันออกยากแบบเนี่ยถ้าเกิดมีการตกหล่น drop test กระแทกเนี่ยมันก็จะช่วยปกป้องเครื่อง iPhone เราได้แน่นหนากว่านั่นเองครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าร้าน สี่สองห้า ทุกท่านนะครับที่มีเคสเป็นเจ้าของนะครับและท่านไหนนะครับเป็นเจ้าของ iPhone สิบสอง หรือสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปทั้งหลายนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับติดตาม channel ของ สี่สองห้า Degree นะครับทั้งกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยครับผมซึ่งเรานะครับมีทำ drop test เคสกันกระแทกนะครับและมีแนะนำเคสและ accessory สำหรับสมาร์ทโฟนมากมายนะครับยังไงเรียนเชิญมาติดตามกันนะครับและถ้าอยากจะซื้อสินค้าเคสและ accessory นะครับแนะนำให้ซื้อที่นี่เลยนะครับ สี่สองห้า degree ดอท คอม รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ